สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตามเท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ เด้อครับ จั่งใดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
ด่วนเตือนเฝ้าระวังฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก 20-23 พฤษภาคม พยากรณ์อากาศ โดยล่าสุด สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน ออกประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก 20-23 พฤษภาคม บริเวณภาคเหนือ อีสานตอนบน ภาคตะวันออก และด้านตะวันตกของภาคกลาง จากหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณอ่าวมอตตมะ และเคลื่อนผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 20 ถึง 23 พฤษภาคม 2565 จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี ชัยภูมิ ตาก กาญจนบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้อาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่ง บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอขอบพระคุณที่มา จากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หากมีข้อมูลเพิ่มเติม บ่าวกบจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ